น้องไบร์ท ไปดูประเด็นซึ่งสำหรับเราก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่ามีนักศึกษาสาวชั้นปีที่ 1กำลังจะขึ้นปี 2 ของคณะหนึ่ง ในมหาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งออกมาระบุว่า ก่อนหน้านี้ได้เรียนออนไลน์และเข้ามหาลัยไปเรียน onsite กับอาจารย์ผู้ชายชาวต่างชาติสอนภาษาในคณะ ได้เจอกับอาจารย์ต่างชาติคนนี้ 4-5 ครั้ง แล้ว
ถูกอาจารย์ท่านนี้ลวนลามด้วยการโอบจับและแตะร่างกายหลายครั้ง โดยที่เธอยืนยันว่าเธอไม่ได้ยินยอมนะคะ หนักสุดคือเมษาที่ผ่านมาเรียนคาบสุดท้ายของเทอม2อาจารย์ชาวต่างชาติท่านนี้เดินอ้อมเก้าอี้มาจุดที่เธอนั่งอยู่แล้วเอามือมาลูบแก้มเธอ 2-3 ครั้ง เพื่อนสนิทของเธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วเพื่อนเอ่ยขึ้นมาว่าเฮ้ย แต่อาจารย์ท่านนี้ไม่หยุดและใช้มือลูบแก้มต่อตนได้แต่นั่งนิ่งทำอะไรไม่ถูกแจ้งอาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ดูแลเรื่องให้แนะนำให้เขียนจดหมายส่งคณบดีตั้งกรรมการสอบสวนผ่านไป2 อาทิตย์ตนและเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์อีก3 คนถูกสอบสวนเจ้าหน้าที่ถามว่าถูกลวนลามกี่ครั้งและถามเธอถึงเรื่องการแต่งกายของเธอด้วย
เอา
ว่านักศึกษาคนนี้แต่งกายเป็นอย่างไรแล้วก็พูดว่าอาจจะเป็นวัฒนธรรมของชาวต่างชาติที่เขาจะต้องจับเนื้อต้องตัวหรือไม่หรือเป็นเพราะเธอไปทำตัวสนิทสนมกับอาจารย์หรือเปล่าไปเปิดช่องให้เขาจับเนื้อต้องตัวหรือไม่
นี่เธอบอกว่าคนสอบสวนเนี่ยเหรอฮะ
ถามเธออย่างนั้น
แล้วทำไมไปถามในมองในมุมปกป้อง ฝรั่งต่างชาติครูคนนี้ขนาดนี้เนี่ย
อาจารย์ ค่ะหลังจากนั้นอาจารย์ที่ปรึกษาก็โทรมาบอกเธอนะคะว่าทางมหาวิทยาลัยเรียกอาจารย์ต่างชาติท่านนั้นมาคุยแต่ไม่ยอมมาโดยระบุว่าถึงแก้ตัวอะไรไปก็ฟังไม่ขึ้นสุดท้ายอาจารย์ท่านนั้นก็ไม่ต่อสัญญาหมดอายุงานไปโดยไม่โดนอะไรเลยค่ะออกไปแบบประวัติโปร่งใส
หลัง
กลับกลายเป็นเธอซึ่งเป็นเหยื่อต้องแบกรับเรื่องนี้เอาไว้ทั้งหมด วันนี้เธอก็เลยตัดสินใจอยากจะออกมาพูดเพื่อตัวเองและเพื่อทุกคนค่ะ และเธอบอกว่าหลังจากที่เธอโพสต์ไปปรากฏว่ามีนักศึกษาหญิงอีกหลายคนแสดงตัวว่าโดนอาจารย์ชาวต่างชาติคนนี้ลวนลามเหมือนกันนะคะที่มหาลัยแต่ยังไม่ได้ออกมาแจ้ง
คือมหาลัยไม่ได้ออกมาชี้แจง
คือ ใช่ไม่มีการเอาเรื่องใดๆกับอาจารย์ต่างชาติคนนี้ด้วยและปกปิดเรื่องเงียบเพื่อปกป้องชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย
เธอระบุว่ามหาวิทยาลัยควรจะเป็นสถานที่ให้ความรู้เสรีภาพและความปลอดภัยให้กับนักศึกษา
แต่รั้วมหาวิทยาลัยไม่เป็นอย่างนั้นอาจารย์ในคณะคุกคามนักศึกษา
และที่หนำซ้ำ อาจารย์บางคนกลับถามในเชิงกล่าวโทษผู้เสียหาย ทำนองว่าแต่งกายทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาหรือเปล่าทั้งที่เราเป็นนักศึกษาย่อมต้องการการปกป้องจากสถาบัน นี่คือสิ่งที่มหาลัยให้กับเราหรือ การจัดการไปแบบส่งๆ เชื่อว่ายังมีเหยื่ออีกหลายคนโดนคุกคามแต่ไม่ออกมาพูด ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม มันต้องไม่เกิดขึ้นอีก ล่าสุดเนี่ยน้องไบรท์คณะกรรมการนักศึกษาประจำคณะแถลงการ
ไม่ได้นิ่งนอนใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะบอกว่าคณะกรรมการนักศึกษาคณะติดต่อรวบรวมข้อมูลเบื้องต้นประสานไปยังคนเกี่ยวข้องเพื่อให้แสดงความชัดเจนออกมาแล้ว
แต่เราฟังเสียงนักศึกษาสักนิดหนึ่งนะฮะ
ครั้งที่หนักที่สุดเหมือนอาจารย์เขาเดินอ้อมหลังเก้าอี้ที่หนูนั่งมาแล้วก็เขาก็เอามือลูบแก้มหนูแล้วก็ลูบอยู่ประมาณ 2-3 ครั้งค่ะแล้วก็เล่นที่ติ่งหูด้วยตอนนั้นก็มีเพื่อนหนูที่เป็นเพื่อนสนิทเห็นเหตุการณ์เขาก็เหมือนประมาณว่าเฮ้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจารย์เขาก็ไม่หยุดแล้วก็ทำต่อถ้าพูดตรงๆก็คือตอนนั้นหนูแพนิคแล้วก็หนูก็นิ่งไปเลยคือทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะตอนนั้นมีอาจารย์ที่สอบสวนทั้งหมด3คนเขาก็ถามเหตุการณ์พฤติกรรมของอาจารย์มียังไงบ้างได้ถามถึงเรื่องการแต่งตัวของหนูพูดถึงเรื่อง culture ว่ามันเป็น culture หรือเปล่าที่ว่าพอเหมือนเขาเป็นฝรั่งแล้วก็มันเป็น culture ที่สามารถแตะตัวจับตัวกันได้สนิทกันได้แล้วก็ได้พูดถึงเรื่องที่ว่าเป็นไปได้หรือเปล่า ที่เราไปทำตัวสนิทกับเขาเองแล้วทำให้เหมือนกับเป็นการเปิดช่องทางให้เขาจับตัวอะไรแบบนี้ค่ะพี่ อาจารย์ท่านนี้เขาไม่ยอมเข้ามาดีแคลร์ไม่ยอมเข้ามาพูด แก้ตัวให้ตัวเองเขาบอกว่าถึงแก้ตัวอะไรไปมันก็คงฟังไม่ขึ้นซึ่งปีนี้ค่ะเป็นปีที่เขาจะหมดอายุสัญญาตามอายุงานพอดีเขาก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเขาเลือกที่จะไม่เข้ามาดีแคลร์แต่ว่าเขาจะยอมหมดสัญญาไปเลยค่ะ
คือ ถ้าเป็นอย่างที่น้องกล่าวอ้าง สถาบันไม่ทำอะไรปล่อยให้หมดสัญญาแล้วจบไป มันก็เท่ากับว่าสถาบันเอง กำลังรังแก ลูกศิษย์ของสถาบันนะฮะ ถ้าเรามองกันเนี่ย